Keyword ที่พูดถึงเรื่องของการอธิบายสาเหตุ ถ้าเราเทียบกับ Bloom Taxonomy แล้วคำว่าอธิบายสาเหตุอยู่ที่ระดับ สี่ จะมีพฤติกรรมบ่งชี้ตัวชี้วัดระหว่างทางกับตัวชี้วัดปลายทาง จุดยอดเนี่ยจะหมายถึงตัวชี้วัดปลายทาง ผลกระทบที่หมายถึงการคิดอย่างมีวิจารณญาณ สวัสดีค่ะ Teach and Learn by แสงรุ้งนะคะ วันนี้เรามาชวนคุณครูดูกันค่ะว่าในการที่จะพัฒนาสมรรถนะสำคัญเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะหาจากการวิเคราะห์ตัวชี้วัดได้ยังไง เวลาที่เราเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่คุณครูมักจะทำกันเลยนะคะ ก็คือในแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยเราจะบอกว่ามีสมรรถนะสำคัญทั้งห้าตัวเลย ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวิธีการเขียนอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ถูกต้องตรงที่ เราไม่สามารถที่จะประเมินได้ตรงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณครูควรจะทำนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุณครูดูค่ะว่างั้นเราจะหาสมรรถนะสำคัญได้ยังไงนะคะ เริ่มต้นที่ตัวชี้วัดค่ะ ตัวชี้วัดเนี่ยจะถือว่าเป็นแหล่งเริ่มต้นหลายอย่างของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะหาเรื่องของสมรรถนะสำคัญ หรือแม้แต่คุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูคะยกตัวอย่างนะ เช่นนะคะ keyword ที่พูดถึงเรื่องของการอธิบายสาเหตุ อะไรก็ตาม อาจจะอยู่ได้ในหลายกลุ่มสาระนะคะ ลักษณะนี้คำว่าอธิบายสาเหตุ ถ้าเราวิเคราะห์ตัวชี้วัดนี้แล้วเนี่ยเราจะพบว่าถ้าเราเทียบกับ Bloom Taxonomy นะคะ ซึ่ง Bloom Taxonomy เราก็มีก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ท่านสามารถไปเปิดดูได้นะ ถ้าเราเทียบกับ Bloom Taxonomy แล้วเนี่ย เราจะพบว่า คำว่าอธิบายสาเหตุเนี่ย เขาจะอยู่ที่ระดับ สี่ นะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า อ้าว มันไม่ได้อยู่ระดับสองเหรอ จริงๆแล้วคุณครูต้องอ่านให้ครบก่อนเนาะ ถ้าอธิบายเฉยๆเนี่ยมันจะอยู่ระดับสอง แต่ถ้าอธิบายสาเหตุ แปลว่ามันจะต้องเกิดการวิเคราะห์ จนกระทั่งบอกได้ว่าสาเหตุคืออะไร และสามารถอธิบายสาเหตุนั้นได้ ถ้าคำเป็นแบบนี้ คุณครูคะกลับไปดูคู่มือประเมินสมรรถนะสำคัญ คุณครูอยู่ชั้นไหนก็ตามนะคะ เป็นประถม เป็นมัธยมต้น หรือมัธยมปลายก็ตามนะคะ มันจะมีพฤติกรรมบ่งชี้ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็คือคู่มือประเมินสมรรถนะสำคัญ คุณครูสามารถที่จะไปเลือกนะคะ พฤติกรรมบ่งชี้ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่พูดถึงเรื่องของอธิบายสาเหตุได้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณครูจะได้คุณครูไปที่ความสามารถเรื่องของการคิดนะคะ แล้วก็มีตัวชี้วัดสำหรับนะคะ อันนี้ไม่ใช่ตัวชี้วัดสำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้ แต่เป็นตัวชี้วัดในสมรรถนะสำคัญ ซึ่งในสมรรถนะสำคัญเนี่ย มันจะมีตัวชี้วัดหนึ่งที่บอกว่าคิดพื้นฐานวงเล็บคิดวิเคราะห์นะคะ คุณครูสามารถที่จะไปเลือกพฤติกรรมบ่งชี้ภายใต้ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การคิดพื้นฐานวงเล็บการคิดวิเคราะห์นี้นะคะ ได้นะคะ หรือถัดมาถ้าเราไปดูเรื่องของการ พูดถึงการแก้ปัญหาอย่างง่าย สมมุติตัวชี้วัดนะคะ อันนี้ในวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะ มีคำว่าแก้ปัญหา แก้ปัญหาอย่างง่าย แก้ปัญหาใดๆก็ตามนะคะ เราเมื่อเราสามารถที่จะหาสมรรถนะสำคัญได้ โดยการที่เราไป ดูในคู่มือประเมินสมรรถนะนะคะ ชั้นไหนก็ตามเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมต้นมัธยมปลาย คุณครูสามารถไปหาตัวชี้วัดนะคะ ภายใต้ความสามารถในการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งภายใต้ความสามารถในการแก้ปัญหาเนี่ย มันจะมีอีกสองระดับใต้ของความสามารถในการแก้ปัญหาก็คือมีคำว่าตัวชี้วัด และมีคำว่าพฤติกรรมบ่งชี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณครูดูก็คือคุณครูไปดูเรื่องของความสามารถในการแก้ปัญหา ในขณะเดียวกันตัวชี้วัดนั้นเนี่ย คุณครูก็ไปดูว่าภายใต้ในการแก้ปัญหาเนี่ยเราจะใช้ขั้นไหน อาจจะเป็นเรื่องของการ ดูกระบวนการแก้ปัญหา ดูผลของการแก้ปัญหา คุณครูสามารถเลือกได้นะคะ keyword ถัดไปมันมีคำว่าเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ ใช้เทคโนโลยีในการ ทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ อันหนึ่งก็คือ สมรรถนะสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นคุณครูก็ไปเลือกเนาะภายใต้ความสามารถในการ ใช้เทคโนโลยีเนี่ยคุณครูไปดูว่าเราจะเป็นเรื่องของการ ใช้นะคะเทคโนโลยีอย่างไรนะคะให้มันสอดคล้องกับตัวชี้วัดเหล่านี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของสมรรถนะสำคัญที่เกี่ยวข้องและสามารถพัฒนาไปได้จริงๆ มากกว่าการที่เราจะเขียนแบบห้าสมรรถนะสำคัญเลยโดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสามารถหาได้สอดคล้องแล้วเนี่ยลักษณะของกิจกรรมเพื่อที่จะพัฒนาสมรรถนะสำคัญ คุณครูอาจจะนึกถึงอย่างนี้นะคะว่า วันนี้เนี่ยเรายังอยู่บนตัวชี้วัดระหว่างทางกับตัวชี้วัดปลายทาง ถ้าเรานึกถึงเรื่องของตัวชี้วัดระหว่างทางกับตัวชี้วัดปลายทาง เราจะนึกถึงบันไดก็ได้นะคะ บันไดเนี่ยค่อยๆขึ้นไป บันไดเนี่ยเหมือนกับตัวชี้วัดระหว่างทางใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นไปจนถึงจุดยอดเนี่ยจะหมายถึง ตัวชี้วัดปลายทาง แต่ในขณะเดียวกันสมรรถนะสำคัญเนี่ยมันจะช่วยให้บันไดนี้มั่นคงขึ้น สมรรถนะสำคัญมันอาจจะเหมือนถึงหมายถึงราวบันไดก็ได้ค่ะ ที่ทำให้เราเดินขึ้นไปอย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็ปลอดภัย จริงๆแล้ว อธิบายให้เห็นภาพอย่างนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้คุณครูมองเห็นว่าถ้าเราออกแบบด้วยความเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์ได้ตามที่เราต้องการพัฒนาเด็กได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสมรรถนะสำคัญต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยตัวชี้วัดไม่ว่าจะเป็นระหว่างทางปลายทางเนี่ยมันเหมือนเป็นความรู้และทักษะต่างๆมันอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นสมรรถนะสำคัญเป็นเรื่องที่เราควรที่จะพัฒนาให้คุณภาพของตัวชี้วัดนั้นเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ มันเหมือนกับมีราวบันไดจับนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นคุณครูถ้าเราสามารถพัฒนาบนความเข้าใจว่าอ๋อสมรรถนะสำคัญมันมายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอาจจะพบในกิจกรรมก็คือ การที่เราสอนคอนเทนต์ไปตามตัวชี้วัดนั้นๆนะคะ และเราควรจะมีกิจกรรมที่จะต้องนำความรู้นำทักษะนั้นไปใช้ เช่นไปแก้ปัญหาอะไร เช่นไปออกแบบชิ้นงานเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา หรือต้องกิจกรรมที่จะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่หมายถึงการคิดอย่างมีวิจารณญาณ หรือกิจกรรมที่เราจะพัฒนาเรื่องความสามารถในการสื่อสารเราก็จะ ออกแบบให้กิจกรรมนั้นมีเรื่องของการสื่อสารขึ้นมา คุณครูจะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของกิจกรรมที่จะต้องนำความรู้นำทักษะต่างๆไปใช้ผ่านสถานการณ์ ผ่านโจทย์ปัญหาบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่เรียนแบบคอนเทนต์หลักการแล้วจบไป คุณครูจะต้องมีการบิ้วกิจกรรมหรือออกแบบกิจกรรมให้นำความรู้เหล่านี้ไปใช้ แล้วคุณครูจะพบว่าสมรรถนะสำคัญเนี่ยมันอยู่ในกิจกรรมเราเอง มันมีความสวยงามเวลาเด็กๆทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะได้พัฒนาสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครูทุกคนทำนึกถึงนะ ครูทุกคนทำครูทุกชั้นทำเนี่ยเด็กๆเหมือนกับการเก็บดาวกระดาษที่ได้สมรรถนะสำคัญจนเต็มโหลเมื่อจบม หก นั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ Teach and Learn by แสงรุ้งลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ